หนึ่งแต้มมาทุกคนโอ้ไซส์มีเกือบเกือบโลแล้วเนี่ย จังหวะจั่วแล้วตอนนี้ จังหวะจั่วแล้ว ขอขึ้นก่อนแล้วกัน โอ้โดนคู่เลยครับผม <laughs> มันเลยแบบนี้
Yes คู่ครับคู่ครับ
ทุกคนเมื่อกี้ผมกำลังทำเรืออยู่นะครับว่าจะขุดไส้เดือนไปตกปลากดนะทุกคนกระสูบฝูงขึ้นเฉยเลยเดี๋ยวผมกลับมาเอาคันเบ็ดกับอุปกรณ์ไปตกก่อนนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันครับ คน ผิวน้ำผิวน้ำ ดูดิกัดไม่กัด นะเดี๋ยวผมจะใช้เป็นกบ King Frog นะครับเป็นกบใบพัดนะครับตัวนี้สิบสองกรัมนะครับทุกคนไป ลุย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  อือหือ
หายไม่น่าพี่
ป๊อปเอาจริงวะน่ะ อยู่ครับตัวเล็ก กบใบพัด King Frog ครับผม ใส่ดีด้วยนะเนี่ย
ใจดีด้วยนะดีด้วย สวยๆ
โอเค หนึ่งแต้มมาทุกคนโอ้ไซส์มีเกือบเกือบโลแล้วเนี่ย อืม กระสูบฝูงนะครับนี่ กัดเป็นสีส้มนะครับส้มเหลือง นี่ขึ้นขึ้นอยู่เลย ขึ้นอยู่เลย
ไปทั่วเลยเด้อตอนนี้
โอเค เก็บก่อนนะครับวันนี้มาเก็บครับผม
โอ้ใหญ่นะเนี่ยไม่ถุงเนี้ย
อยู่ครับ จังหวะจั่วแล้วตอนนี้ จังหวะจั่วแล้ว ขอขึ้นก่อนแล้วกัน โอ้โดนคู่เลยครับผม <laughs> มันเลยแบบนี้
Yes คู่ครับคู่ครับ
แต่มีสองของผมมาแล้วนะครับเป็นกระสูบฝูงนะทุกคน โอเค ผ้าบงผ้าใบยังไม่ใส่นะพี่เนาะไว้ก่อน
เอาเอาฟ้ากัน มงเน่งด้วย ยังอยู่ครับยังอยู่
ยังอยู่เม็ดอยู่เลย
ไปเที่ยวลูกไปเที่ยวหรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ยพี่นี่นี่ นี่ตัวนี้
ตีเลยตีตก มีไหมถ้าพูดถึงได้
แพแพวันไทยก็ขึ้นเยอะนะครับ
ฮะ
แพแพเอเทลไอเกาะวันไทยครับ
เออเยอะ ไปปะเล่าก็พี่ก็ยังว่าแล้วแต่วาเลนไทน์ไซส์ใหญ่เอส เทโพพี่ยังไต่รันอะไรได้เรื่อยเลยว่าใช้เบ็ด
อันนั้นเขาไปแขวนเป็ดเอ้ยใส่ไข่มั้งได้ ตัวใหญ่อยู่อ่ะ
พี่โป่งได้ตั้งกี่กี่หลายกิโลตกเอาอะ
โป่งไหนพี่
พี่โป่งอะโป่งเนี่ย ที่ตรงหน้าบ้านเอสน่ะ
เฮ้ยมันตึกตึกอยู่นี่ไงโดนแล้ว
โดนปะ
โดนแล้วครับ
โดนตา
อืม
เอออย่างเงี้ยได้เลยเอสเนี่ยแสงมันกิน
โอ้โหกระสูบจิ๋วยกเทโพอยู่ดีครับกระสูบกัดเฉยเลย โอ้กินลึกด้วยนะตัวเนี้ย กินประมาณสักยี่สิบเมตรได้อยู่น้ำ ติงแต้มนะทุกคนโอเคตัวนี้กัดเป็นกระดี่ เอส ที นะครับของ King Frog นะครับผมตัวนี้สิบห้ากรัมนะผมเป็นตัว standard type นะ สีชมพูเลย นอนพื้นจริงๆครับ โอเคเดี๋ยวนี้ผมขอปล่อยนะ
ตีเลย
พอดีผมกลับขึ้นไปเอาตัวเหยื่อกระดี่นะครับผมจากที่รถไปแล้วไปเดี๋ยวเราเข้าห้วยกันอีกสักพัก